สวัสดีครับพี่น้องครับพ้อกันคือเก่าครับสำหรับ การเบิ่งอากาศครับเนาะ คันที่ว่าพยากรณ์มันก็สิโพดๆพี่น้องครับเบิ่งกันเนาะ เบิ่งว่าแต่ละมื้อครับมีโอกาสเกิดฝนแบบใดนะครับหม้องใดครับพี่น้องครับแล้วก็เอาเฉพาะส่วนที่ แอดมินมีโอกาสได้เดินทางเด้อพี่น้องเนาะอาจจะบ่ครอบคลุมทั้งหมดนะครับขออนุญาตใช้เบิ่งเฉพาะพื้นที่ที่อาจจะมีโอกาสเดินทางนะครับ สำหรับมื้อนี้เนาะวันพฤหัสกับปักหมุดขอนแก่นแล้วกันพี่น้องเนาะเบิ่งขอนแก่นเฮานี่ล่ะ นี่ครับเบิ่งอุณหภูมินะครับท้องฟ้าเปิดได้ครับพี่น้องนี่ ท้องฟ้าเปิดครับขณะนี้ประมาณ 11 โมงแล้วกันเนาะเพราะว่า 10 โมง57 นาทีก็เหลืออีก3นาทีก็ 11 โมงแล้วครับช่วงนี้ 10 โมงมาหาบ่ายโมงนี่ท้องฟ้าเปิดครับมีเมฆเล็กน้อยพี่น้องมีเมฆเล็กน้อยเนาะ เบิ่งจากตรงนี้ครับ แล้วก็เบิ่งภาพรวมเปิดครับพี่น้องซึ่งเปิดไปจนฮอดวันศุกร์วันเสาร์วันอาทิตย์แล้วก็วันจันทร์ครับพี่น้อง แต่วันจันทร์สังเกตบ่ครับพี่น้องวันจันทร์ที่8นะครับ สิเริ่มมีครับมีเมฆ มีฝนครับพี่น้องสังเกตบ่นี่ ครับ จนวันอังคารนี่ลักษณะเหมือนสิตกมืดมือพอดีพี่น้องครับ อันนั้นเดี๋ยวเราจะไปเบิ่งครับแล้วอีกหลายมื้ออยู่เพราะว่าในมื้อนี้เป็นวันที่4ครับมื้อนี้ผมก็ได้เบิ่งจาก4มื้อนี้ไปฮอดเที่ยงคืนวันที่5มื้ออื่นนะพี่น้องครับ ก็เป็นการคาดการณ์ล่วงหน้าเนาะ ว่าเราสิมีโอกาสพ้อฝนในแต่ละเส้นทางของแต่ละคนนะครับซึ่งผมเองก็อยู่ในเขตขอนแก่นผมก็เบิ่งขอนแก่นนะครับ พี่น้องทางอื่นก็ลองเบิ่งของเจ้าของเบิ่งทางอื่นนะพี่น้องมันก็สามารถที่จะเข้าใน เว็บไซต์ของ windy.com นะพี่น้องหรือว่าเป็นแอปก็ พิมพ์คำว่า windy นะครับ WINDY ครับพี่น้องครับลองเบิ่งเด้ออันนี้ก็พอเบิ่งในคร่าวๆนะครับในการเดินทางทั่วไปเนาะ ผมก็สิเบิ่งในโหมดของฝนฟ้าแล้วกันเนาะเน้นไปตรงนี้หม้องเดียวไปโลดจังสิบ่ได้เสียเวลาพี่น้องครับ นี่ถ้าเบิ่งกว้างๆขอนแก่นที่เป็นแบบนี้ครับ ที่นี่มื้อนี้ลักษณะเห็นบ่ครับมันมีเมฆหน่อยเนาะผมก็ย่อแล้วกัน ย่อเพื่อเบิ่งโซนอื่นของเขตอื่นจังหวัดอื่นนำพี่น้องตอนนี้5 โมงเนาะเที่ยง สังเกตบ่ครับการก่อตัวของเมฆสิน้อยนะครับสิน้อยถ้ามันหลายจังซี่บ่าย3นี่หลายอยู่หม้องใดเริ่มมีครับใช้คำว่าเริ่มมีเนาะอยู่ลมสักเลยจังซี่พี่น้องมีแต่บ่แม่นขอนแก่นเฮาเนาะ แต่ว่าทางภาคตะวันออกนะครับทางพม่านี่เขาเจ้าน่าที่ตกอยู่ประจำเนื่องจากเขาเจ้าติดกับทะเลได้เห็นบ่พี่น้องติดกับทะเลแล้วก็เป็นภูเขาเป็นส่วนใหญ่เนาะแล้วก็อ่าวไทยนี่แถวๆจันทบุรีก็ที่ตกอยู่ตลอดของเพิ่นนั่นล่ะ นะครับแล้วก็ทางเวียดนามทางลาวนี่ก็สิมีทะเลอ้อมเนาะเดี๋ยวเฮาเบิ่งลักษณะแบบนี้อ้อมๆเบิ่งก่อนครับจนกว่าสิเห็นเมฆหม้องนี้หลายๆเฮาจังไปโฟกัสเอาพี่น้อง4 โมงมื้อนี้5 โมงก็ยังบ่มีครับนะครับท้องฟ้ายังเปิดแต่ก็มีเมฆครึ้มดีอยู่พี่น้อง2 ทุ่มบ่ต้องเว้าถึงครับหายไปเลย3 ทุ่มเปิดแล้วครับ โล่งไปเลยครับ5 ทุ่ม6 ทุ่มเที่ยงคืนตี 1พี่น้อง ตี 2ไปเรื่อยๆเลยเนาะตี 3ครับตี 4ตี 5ครับ6 โมงเช้าครับ7 โมงครับพี่อยู่ทางปากเซหน่อยๆพี่น้อง8 โมง9 โมงครับ10 โมงก็เปิดอยู่ครับ11 โมงครับเที่ยงนะครับของมื้ออื่นนี่มื้ออื่นวันศุกร์ครับ 4 โมง 5 โมงอ่ะโอเคพี่น้องครับ วันศุกร์หลักๆเลยก็คือถ้าเป็นไปได้เนาะมันก็สิเป็นชุมแพพี่น้องผมก็อยากขออนุญาตปักชุมแพเนาะเพิ่มเติมเนาะพี่น้องเนาะชุมแพอยู่นี่พี่น้องนั่นเห็นว่า ครึ้มมาจ่อยพี่น้องสังเกตบ่ครับนี่ครึ้มมามีโอกาสตกเด้ครับนี่ มีโอกาสตกเวลาใดล่ะครับ บ่าย 3พี่น้องนี่เห็นบ่ครับบ่าย 3นี่ มีโอกาสตกไหม เดี๋ยวผมอยากปิดตัวนี้ครับปึ๊บนะครับพี่น้องบ่าย 3นะสังเกตบ่ มีโอกาสตกอยู่แถวชุมแพของมื้ออื่นนะครับพี่น้องวันศุกร์4 โมงเต็มๆเลยพี่น้องเนาะเต็มๆเนาะขยายเลยแล้วกันนะครับ ขออนุญาตเต็มๆเลยครับพี่น้องครับ อ่ะโอเคตัวนี้เดี๋ยว เพิ่ม ในตรงชุมแพบ่าย 3 4 โมงนี่ครึ้มพี่น้องครับ 5 โมงเป็นไงพี่น้องมันเหมือนจะเปยๆเนาะอาจจะตกก็ได้หรือบ่ตกก็ได้ ครับ 6 โมงเปยออกแล้วพี่น้องครับนี่ครับเพราะว่าที่ผมพูดถึงชุมแพเพราะอย่างว่าที่วันศุกร์มีถนนคนเดินนะครับถ้าไปก็มีโอกาสที่จะเจอความครึ้มเจอลมเจอหยังเนาะเบิ่งลมพี่น้องเบิ่งลมประกอบบ่เบิ่งถ้าเบิ่งลมประกอบ ปึ๊บพี่น้องนี่ทิศทางลมประมาณนี้เนาะถ้าฝนฟ้าสิประมาณนี้ครับ จางออกใน6 โมงทุ่มหนึ่งหายไปพี่น้องหายไปเลยเนาะ อันแสดงว่ามีโอกาสที่จะครึ้มลมหรือตกเล็กน้อยครับประมาณนั้นนะครับในช่วงของมื้ออื่นวันศุกร์ในโซนเขตนี้แหละชุมแพนี่แหละพี่น้องครับ ถึงวันเสาร์ตี 3ตี 4อันนี้ข้ามไปแล้วครับพี่น้องเนาะเอาเป็นว่า มื้อนี้ไปหามื้ออื่นท้องฟ้าเปิดแล้วกันในเขตที่ผมเบิ่งนะถ้าผู้ใดอยากเบิ่งก็ลองย้อนคลิปไปเบิ่งย้อนหลังก็ได้ครับพี่น้องผมก็โฟกัสในวันศุกร์มื้ออื่นเดี๋ยวมาเบิ่งอีกเทื่อนึงครับก็ บ่สามารถบอกได้ทีเดียวเพราะว่าสภาพอากาศมันก็เปลี่ยนแปลงไปตามมื้อครับอันนี้เป็นการคาดการณ์เนาะเป็นแอปเขาเฮ็ดคาดการณ์ไว้เฮาก็เบิ่งตามแอปเขาครับ ความเป็นไปได้ก็มี 50-50 ครับมีโอกาสเกิดและบ่เกิดนะครับซึ่งก็ บอกบ่ได้ทั้งหมดแต่สามารถ กาคร่าวๆได้ว่าถ้าเดินทางที่พ้อฝนบ่พ้อฝนพี่น้องถ้าไปขายของก็อาจจะมีการว่าเตรียมตัวรับล่วงหน้านะว่ามันเกิดบ่เกิดนะ โอเคครับพี่น้องจังได๋ก็พ้อกันมื้ออื่นอีกทีนึงในการ เบิ่งฝนฟ้าอากาศครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ครับสวัสดีครับ